วิธีเตรียมตัวเองให้เข้าถึงพระพุทธเจ้า หากท่านได้พบพระพุทธเจ้า ท่านพร้อมหรือยัง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้ผมขอเสนอวิธีการเตรียมตัวให้เข้าถึงพระพุทธเจ้า เมื่อท่านได้พบพระพุทธเจ้า ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อิติปิโสภควา เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส อรหังสัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เสด็จสู่พระนิพพาน โลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลกแล้ว อนุตตโลปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้จำเริญสั่งสอนสัตว์ได้ถูกต้องตามอัธยาศัย บทสวดอิติปิโสนี้กล่าวถึงความเป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างชัดเจน และครอบคลุมมากที่สุด คำว่าตรัสรู้หมายถึง การรู้อย่างแจ่มแจ้ง รู้แจ้งในอริยสัจ รู้ถึงวิธีเสด็จสู่พระนิพพาน เมื่อพระพุทธองค์ถึงพร้อมด้วยความรู้แล้ว พระองค์ยังได้ทำหน้าที่ครู อบรมสั่งสอนธรรม ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ด้วยความเสียสละ เป็นเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี การเทศสอนทุกครั้งของพระพุทธองค์ ได้ผลแก่ผู้รับฟังทุกคน โดยทรงสอนเพียงครั้งเดียวบรรลุธรรมเป็นอริยเจ้าทั้งสิ้น ทั้งนี้ พระธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นั้น มีความลุ่มลึกเกินกว่าปุถุชนธรรมดาจะเข้าถึง ตามปกติแล้ว พระพุทธเจ้าก่อนจะทรงแสดงธรรมแก่คฤหัสถ์ผู้ใด พระพุทธองค์ทรงใช้ความรับรู้ในลักษณะพิเศษที่เรียกว่า นานาธิมุตติกญาณ หรือญาณอย่างรู้ความเชื่อ ความสนใจ และสิ่งที่ถนัดของสัตว์ และทรงใช้ อินทริยปโลปริยัตญาณ ญาณอย่างรู้ถึงความศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ญาณทั้งสองนี้เป็นความรู้ระดับตรัสรู้ หรือสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งผมได้เคยนำเสนอในเรื่องของพลังของพระพุทธเจ้าสิบประการ หรือทศพลญาณ ซึ่งญาณเหล่านี้เป็นความรู้ความสามารถอันสูงสุด คือการหลุดพ้นจากสภาวธรรม ที่ปรุงแต่งด้วยตัณหา มานะ ทิฏฐิอย่างสิ้นเชิง จนเกิดความรู้ระดับญาณอย่างสมบูรณ์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรวจดูจนแน่ชัดแล้วว่า เป็นคฤหัสถ์ที่มีอุปนิสัยที่สามารถจะบรรลุธรรมได้ จึงจะทรงสอนธรรมแก่บุคคลเหล่านั้น จะเห็นได้ว่า นับตั้งแต่พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ไม่เคยสอนปุถุชนคนที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลส ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่าบุคคลบนโลกนี้มีหลายจำพวก บางจำพวกสอนได้ บางจำพวกสอนไม่ได้ พระพุทธองค์จะทรงจำแนกด้วยพระญาณว่า เหล่าเวไนยสัตว์บุคคลที่จะรับพระสัทธรรมได้และไม่ได้นั้น มีอยู่สี่จำพวก เปรียบได้ดังดอกบัวสี่เหล่า อันหมายถึง ปัญญา วาสนา บารมี และอุปนิสัย ที่สร้างสมมาแล้วแต่อดีตของบุคคลนั้นๆ ซึ่งบัวสี่เหล่านั้นได้แก่ บัวประเภทที่หนึ่ง บัวที่พ้นน้ำแล้วรอแสงพระอาทิตย์จะบานในวันนี้ จะเป็นพวกอุคติตัญญู มีสติปัญญาฉลาดเฉลียว เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมก็สามารถรู้และเข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็จะบานในทันที บัวประเภทที่สอง ดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ จะบานในวันรุ่งขึ้น จะเป็นพวกวิปจิตัญญู คือมีสติปัญญาปานกลาง เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้วพิจารณาตาม และได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม จะสามารถรู้และเข้าใจได้ ในเวลาอันไม่ช้า เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ ซึ่งจะบานในวันถัดไป บัวประเภทที่สาม ดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ยังเหลืออีกสามวันจึงจะบาน จัดเป็นพวกเนยยะ คือพวกที่มีสติปัญญาน้อย แต่เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้วพิจารณาตาม และได้รับการอบรมเพิ่มเติมอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อ มีสติมั่น ประกอบไปด้วยศรัทธาประสาทะ ในที่สุดก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเบ่งบานในวันใดวันหนึ่ง บัวประเภทที่สี่ ดอกบัวที่เพิ่งงอกออกใหม่จากเง่าในน้ำ จะยังไม่พ้นภัยจากเต่าและปลา เป็นพวกปัทถปรมะ คือพวกที่ไร้สติปัญญา และยังมีมิจฉาทิฏฐิ แม้จะได้ฟังธรรมก็ไม่อาจเข้าใจความหมาย หรือรู้ตามได้ ทั้งยังขาดความศรัทธาประสาทะ ไร้ซึ่งความเพียร เปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่ใต้โคลน มีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าและปลา ยากที่จะมีโอกาสโผล่ขึ้นพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน จะเห็นได้ว่าการที่พระพุทธองค์จะสอนธรรมให้แก่บุคคลใดนั้น จะพิจารณาจากองค์ประกอบหลายข้อ เริ่มตั้งแต่ปัญญา วาสนา บารมี และอุปนิสัย โดยบุคคลที่เปรียบได้ดับดอกบัวที่หนึ่ง สอง และสามนั้น จำแนกเป็นพุทธเวไนย สาวกเวไนย ธาตุเวไนย ตามลำดับ ส่วนบุคคลที่เปรียบเป็นบัวประเภทที่สี่ ไม่สามารถบรรลุอะไรได้ในชาตินี้เลย ดังนั้น ผู้ที่ตั้งปรารถนาเอาไว้ จะขอเกิดอยู่ในยุคพระศรีอริยเมตไตร ก็ควรตระหนักในเรื่องนี้ เพราะหากคุณสมบัติไม่เข้าข่ายในบัวสามประเภทแรก ก็จะไม่ได้รับการสอนธรรมจากพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เฉกเช่นเดียวกับอาชีวกผู้หนึ่ง ซึ่งมีโอกาสได้พบกับพระพุทธเจ้าเป็นคนแรก แต่ด้วยความเป็นมิจฉาทิฏฐิ อวดดื้ออวดดี และขาดปัญญา จึงไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการพบพระพุทธองค์ ดังนี้ ในสัปดาห์ที่แปด นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ พระพุทธองค์ได้ทรงปรารภถึงอาลาลดาบสและอุทกดาบส ที่พระองค์ได้เคยเรียนเคยอาศัยศึกษาลัทธิของท่านในกาลก่อน ว่าท่านทั้งสองนี้มีปัญญา ทั้งมีกิเลสเบาบาง สามารถจะรู้ธรรมนี้ได้ฉับพลัน แต่ท่านทั้งสองได้สิ้นชีพเสียแล้วก่อนหน้าเจ็ดราตรี ภายหลังทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ ว่าเป็นผู้มีอุปนิสัยในอันจะตรัสรู้ธรรม ทั้งมีอุปการะแก่พระองค์มากโดยเป็นอุปถากของพระองค์เมื่อครั้งบำเพ็ญทุกขกิริยา ครั้นทรงกำหนดแน่ในพระทัยว่า จะแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ก่อน ดังนั้น ครั้นเวลาเช้าแห่งวันจาตุทัสสีดิถีขึ้นสิบสี่ค่ำแห่งอาสาฬหมาสเดือนแปด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว ก็เสด็จดำเนินไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งอยู่ในเขตแดนเมืองพาราณสี พวกปัญจวัคคีย์ที่เคยตามเสด็จออกบวช และอยู่เฝ้าอุปถากได้พากันผละหนีพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่นี่ ระหว่างทาง เมื่อเสด็จถึงแม่น้ำขยาอันเป็นที่สุดเขตตำบลของสถานที่ที่ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าได้ทรงพบอาชีวกผู้หนึ่งนามว่าอุปกะ เดินสวนทางมา ฝ่ายอุปกะได้เห็นพระรัศมีของพระผู้มีพระภาคเจ้างดงามผ่องใส อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พระรัศมีนั้นเรียกว่าฉัพพรรณรังสี คือมีพระรัศมีหกประการที่แผ่ซ่านออกมาจากพระวรกายของพระพุทธเจ้าอันได้แก่ นีละสีเขียวเหมือนดอกอัญชัน ปีตะ สีเหลืองเหมือนหรดาลทอง โลหิตะ สีแดงเหมือนแสงตะวันอ่อน โอทาตะสีขาวเป็นแผ่นเงิน มันเชทะ สีแสดเหมือนดอกหงอนไก่ปภัสละสีเลื่อมพรายเหมือนแก้วผลึก อุปกาชีวกก็ประหลาดใจคิดไปว่าผู้นี้ไฉนหนอจึงมีรัศมีโอภาสงามผุดผ่อง เป็นสง่าน่าเคารพยิ่งนัก จึงเข้าไปใกล้และปราศัยด้วยคารวะเป็นอันดี ว่า ข้าแต่สมณะ อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านบวชเฉพาะใครใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร ท่านเป็นอนันตชินะหรือพระอรหันต์ผู้ชนะไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนอุปกะ ตถาคตเป็นสยัมภูตรัสรู้เองด้วยปัญญายิ่ง ไม่มีใครเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอน เป็นสัพพัญญู ตรัสรู้ธรรมทั้งมวล ไม่มีสิ่งใดที่ควรจะรู้ซึ่งตถาคตไม่รู้ อุปกะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ตถาคตแสดงว่าใครเป็นครูสั่งสอนเล่า อุปกาชีวกดันไม่เชื่อ ด้วยความไม่มีญาณที่จะยังเห็นตาม ทั้งไม่มีความรู้ที่จะซักถามถึงเหตุอื่นอีก ได้สั่นศีรษะและแลบลิ้น แล้วเดินหลีกพระพุทธเจ้าไป ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จโดยทางนั้นต่อไป พอเพลาสายันก็บรรลุถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ช่างน่าเสียดายโอกาส อุตส่าห์ได้พบกับพระพุทธเจ้าเป็นคนแรก แต่ด้วยความเป็นมิจฉาทิฏฐิ อวดดื้อถือดีและขาดปัญญา จึงไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการพบพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมเทศนาที่แสดงความลุ่มลึก โดยลำดับจากง่ายไปหายาก ที่เรียกว่าอนุปุพพิกถา คือการแสดงธรรมไปตามลำดับ เพื่ออบรมบ่มเพาะอัธยาศัยของผู้ฟังให้ประณีตและยกระดับจิตของผู้ฟังให้สูงขึ้นไปตามลำดับ เพื่อนำจิตของผู้ฟังไปสู่กระแสแห่งธรรม เมื่อแน่วแน่แล้วพระองค์ก็ตรัสแสดงอริยสัจเป็นต้น หรืออาจกล่าวได้ว่า อนุปุพพิกถานี้เป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจให้เกิดความปราณีตขึ้นโดยลำดับ โดยธรรมเทศนาในส่วนนี้จะส่งผลให้เกิดความเข้าใจในธรรม ส่วนที่เป็นปรมัตถ์ โดยธรรมเทศนาอนุปุพพิกถานี้ประกอบไปด้วย ธรรมเทศนาเรื่องที่หนึ่ง ทานกถา ว่าด้วยเรื่องของทาน กล่าวถึงเรื่องการให้การบริจาคทานเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ เพื่อเป็นการเผื่อแผ่ความสุขให้แก่ผู้อื่น และมุ่งกำจัดโลภคือความโลภ มัจฉริยะคือความตระหนี่ในใจของตน ผู้ให้ย่อมเป็นผู้ผูกไมตรีไว้ ผู้ใดให้ทานย่อมเป็นที่รักของผู้อื่น การบริจาคทานเป็นการสร้างความสงบสุขในสังคม ทานในพระพุทธศาสนาได้แยกออกเป็นสามชนิด คือ อามิสทานหรือวัตถุทาน ธรรมทานคือการให้พระธรรมคำสั่งสอน และอภัยทานคือการให้อภัยแก่คนอื่นและสัตว์อื่น อนุปุพพิกถาเรื่องที่สอง ศีลกถา ว่าได้เรื่องการรักษาศีล ศีลแปลว่าปกติ หมายถึงความปกติกาย ปกติวาจา ปกติใจ ไม่ถูกกิเลสดึงไปให้ประพฤติทุจริตต่างๆ จะต้องวิรัติเจตนาความตั้งใจงดเว้นจากความชั่วนั้นๆ จึงจะเป็นศีล ซึ่งเป็นข้อประพฤติปฏิบัติสำหรับควบคุม กาย วาจา ใจ ให้ตั้งอยู่ในความดีงาม ความสำรวม ความไม่ก้าวล่วงละเมิดเป็นต้น ซึ่งศีลห้าเป็นศีลสำหรับพุทธศาสนิกชน ที่จะประพฤติปฏิบัติตามได้แก่ เบญจศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติบาต คือการเว้นการฆ่าสัตว์ เบญจศีลข้อที่สอง อทินนาทาน คือการละเว้นการลักทรัพย์ เบญจศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร คือการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เบญจศีลข้อที่สี่ มุสาวาท คือการเว้นการพูดเท็จ เบญจศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐาน คือการเว้นการดื่มสุราและเมรัย ศีลทั้งห้าข้อนั้นมีอานิสงส์โดยย่อสามประการ คือ หนึ่ง ศีลนำผู้ประพฤติไปสู่สถานที่ดี สีเลนะสุขติงยันติ สอง บุคคลสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ไปด้วยศีล สีเลนะโภคสัมปทา สาม บุคคลถึงความเย็นใจ บรรลุพระนิพพานได้ด้วยศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ อนุปุพพิกถาเรื่องที่สาม สัคคกถา ว่าด้วยเรื่องสวรรค์ คำว่าสวรรค์มาจากคำศัพท์บาลีว่า สัคคะ แปลว่าเป็นที่คล้อง เป็นที่ติด เป็นที่มีอารมณ์อันเลิศ สวรรค์เป็นโลกอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งบุคคลผู้ทำความดี จะพึงเข้าถึงในเวลาที่สิ้นชีวิตไปจากโลกนี้แล้ว โดยอาศัยทานและศีลเป็นเหตุ การพรรณนาสวรรค์ในอนุปุพพิกถา สมเด็จพระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงพรรณนาเฉพาะสวรรค์หกชั้น ที่เป็นกามาพจรภูมิเท่านั้น ท่านจึงเรียกว่า ชกามาพจรสวรรค์ สวรรค์ที่ท่องเที่ยวไปในกามหกชั้น สวรรค์ทั้งหกชั้นอันได้แก่ หนึ่ง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราช สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่พวกเราชาวพุทธรู้จักกันดีคือ ในพรรษาที่เจ็ด พระพุทธเจ้าเสด็จไปแสดงพระอภิธรรม โปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอออกพรรษาจึงเสด็จลงมาที่เมืองมนุษย์ ณ เมืองสังกัสสานคร ซึ่งอยู่ในรัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดียในปัจจุบัน ที่เรียกกันว่า เทโวโรหณะ สาม สวรรค์ชั้นยามา ซึ่งแปลว่าสวรรค์หรือแดนที่อยู่ของเทพผู้ปราศจากทุกข์ ในสวรรค์ชั้นนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ สี่ สวรรค์ชั้นดุสิต แปลว่าแดนที่อยู่ของเทพผู้อยู่ยินดี อิ่มเอิบด้วยสิริสมบัติของตน ห้า สวรรค์ชั้นนิมมานรดี แปลว่าแดนที่อยู่ของผู้ยินดีในการเนรมิต หก สวรรค์ชั้นปรมิมมิตวสวัสดี แปลว่าแดนที่อยู่ของผู้มีอำนาจให้เป็นไปในสมบัติที่ผู้อื่นเป็นผู้เนรมิตให้ เป็นเทพนครที่กว้างใหญ่มาก และแบ่งเป็นสองแดน คือแดนเทพพยดา และแดนมาร อนุปุพพิกถาเรื่องที่สี่ กามาทีนวกถา ว่าด้วยเรื่องโทษแห่งกาม ความต่ำทราม สวรรค์ได้ชื่อว่าเป็นกาม คือเป็นที่รักใคร่ ที่ปรารถนา ที่พอใจเป็นอย่างยิ่ง คำว่ากามนั้นเป็นวัตถุภายนอก เป็นชื่อของกิเลสในใจของบุคคล แต่ถ้าจิตใจไม่มีกิเลสกามอยู่ วัตถุภายนอกก็เป็นวัตถุเฉยๆ ไม่เป็นกามของผู้นั้น เหมือนอย่างบุคคลสามัญซึ่งมีกิเลสกามอยู่ในใจ เมื่อไปที่ไหน ที่นั่นก็เป็นกามของเขา เพราะว่าเป็นที่รักใคร่ ปรารถนา ยินดีและพอใจ แต่พระอรหันต์จะไปที่ไหน ในที่นั้นก็จะไม่มีกามของท่าน เพราะว่าท่านไม่มีความรักใคร่ ปรารถนา พอใจในสิ่งนั้นๆ คงเป็นวัตถุนั้นๆอยู่โดยธรรมดาเท่านั้น อนุปุพพิกถาเรื่องที่ห้า เนกขัมมานิสังสกถา ว่าด้วยเรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม สำหรับเรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม คือกถาที่พรรณนาคุณความดีของการไม่ติดใจเพลินอยู่ในกาม ความปลอดโปร่งจากสิ่งล่อลวงเย้ายวน การออกบวชเพื่อให้มีฉันทะที่แสวงหาความดีงาม และความสุขอันสงบที่ประณีตยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ถ้าออกจากกาม คือการออกจากกายได้แก่การบวช ถ้าออกจากใจได้แก่การทำจิตใจให้เป็นสมาธิจนสงบสงัดจากกาม จากอกุศลกรรมทั้งหลาย ถือได้ว่าอนุปุพพิกถานี้มีความสำคัญมาก ถือเป็นปกติของพระพุทธเจ้า เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่คฤหัสถ์ผู้มีอุปนิสัยสามารถที่จะบรรลุธรรมพิเศษได้แล้ว พระองค์จะทรงแสดงอนุปุพพิกถานี้ก่อน แล้วจึงจะตรัสแสดงอริยสัจสี่ ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม เมื่อมีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้า และเมื่อมีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ จึงควรฝึกจิตให้เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้รับฟังธรรมแล้ว ฝึกพิจารณาตาม มีการอบรมฝึกฝน วิปัสสนากรรมฐานอยู่ เพิ่มเติมอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อ มีสติตั้งมั่นประกอบด้วยความศรัทธาประสาทะ ในที่สุดก็จะสามารถรู้และเข้าใจถึงธรรมที่เป็นปรมัตถ์ได้ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า ดังนั้นการทบทวนพัฒนาตนเองให้สามารถมีคุณภาพ มีเข็มทิศชีวิตชัดเจนว่าจะก้าวเดินทางดำเนินชีวิตอย่างไร ในยุคสังคมปัจจุบันนี้ได้อย่างมีคุณภาพและมีความผาสุก สมกับเป็นพุทธศาสนิกชน มนุษย์ที่โชคดีที่สุดในโลกมากกว่าการมีทรัพย์ภายนอกใดๆ เพราะยังเป็นผู้มีโอกาสพบพระรัตนตรัยครบถ้วนสมบูรณ์ ได้มีโอกาสได้ฟัง ได้ฝึกฝนตน ตามหลักการพัฒนาทางพระพุทธศาสนาทั้งสี่ด้าน คือ พัฒนากาย ศีล จิต และปัญญา ด้วยหลักของอนุปุพพิกถาธรรมห้าขั้น คือ ทาน ศีล สวรรค์ กาม และการออกจากกาม และพัฒนาตนเองเพื่อที่จะมีความสามารถเข้าไปสู่การรับพระธรรมคำสั่งสอนในเรื่องของพระอริยสัจสี่ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงแสดงแล้ว ตามที่ได้กล่าวมาแล้วให้เต็มไปด้วยฉันทะและสติและปัญญา ให้มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ผาสุกแก่ตนเอง ครอบครัว สังคม และเพื่อมนุษย์โลกนี้ต่อไปอย่างมีทิศทาง เพื่อเตรียมตนให้พร้อม หากมีโอกาสได้พบกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภายภาคหน้า เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับพิธีเตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อได้เข้าถึงพระพุทธเจ้า หรือเมื่อได้พบพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ผิดพลาดตรงไหนก็ขอให้ทุกท่านช่วยชี้แนะกันด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ